สวัสดีค่ะโค้ชพี่ออมนะคะ หรือว่า โค้ชออมนะคะ วันนี้เราจะมาคุย talk เรื่องอะไรกันดี นะเราจะมา talk เรื่อง ห่างหายไปนานนะคะ คิดถึงกันไหมนะคะ งานโค้ชวันนี้เป็น topic สั้นๆนะคะ เหตุผลที่บางคนนะไม่เลือกผู้ชายที่อายุน้อยกว่า นะคะ เหตุผลที่ผู้หญิง ส่วนใหญ่ไม่เลือกผู้ชายอายุน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเปิดใจกว้างๆฟังคลิปนี้ก่อนให้จบนะคะ ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายอายุน้อยเนี่ยไม่ดีนะ มันเป็นแบบเขาเรียกว่ามันเป็นเหตุผลนะคะที่ผู้หญิงบางคนเขาไม่เลือก เพราะว่ามันมีความแตกต่างนะคะ ในเรื่องไหนบ้างนะคะมาดู นะคะ ที่เขาไม่เลือกก็จะมีที่โค้ช เขียนสคริปต์ไว้มันมีประมาณ 6 ข้อด้วยกันนะคะ คุณลองเปิดใจฟังนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าคนน้องเด็กอายุน้อยกว่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีไม่มีความรับผิดชอบไม่ใช่นะ มันเป็นอาจจะเป็นนิสัยหรือไลฟ์สไตล์ ส่วนตัวนะคะ ของคนอายุน้อยก็ได้นะที่เป็นแบบนี้แต่อาจจะไม่ทุกคนนะคะ บางคนก็ บางทีเราก็ไปเจอเด็กในร่างผู้ใหญ่ บางทีเราก็ไปเจอผู้ใหญ่ในร่างเด็กก็มีนะคะ แต่มันเปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ ที่เราจะเจอคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชจะมาให้ข้อมูลให้คุณมองอีกด้านหนึ่งละกันนะคะ ว่าอาจจะมีเหตุผลดังต่อไปนี้ก็ได้ ข้อแรกนะคะ ผู้ชายอายุน้อยเนี่ยเขาขาดความมั่นคงทางด้านจิตใจ นะคะ หรือว่าเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย เจออะไรหน่อยก็หวั่นไหวนะคะ สมมุติว่ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย แต่พอไปเจออะไรที่แบบดีกว่าแฟน หรือว่าอาจจะน่ารักสดใสหรือเป็นสิ่งใหม่ หรือเข้ามา อ่อยมาอ้อยมาหว่านเสน่ห์มาอยู่ใกล้ชิดหรืออะไรเนี่ย ความหวั่นไหว ความมั่นคงทางจิตใจมันเริ่มจะไม่มั่นคงเหมือนคนที่มีไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ง่ายๆอ่ะพูดง่ายๆว่าอ่อนไหวง่ายไปกับสิ่งเร้ารอบตัว ได้ง่ายนั่นแหละนะข้อที่ 1 ข้อที่ 2ขาดภาวะของความเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ ไม่กล้าตัดสินใจ นะคะถามอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่มีความคิดที่แบบว่า ไม่สามารถให้การตัดสินใจที่แบบชี้นำเรานะคะได้เองอาจจะต้องแบบ แล้วเธอว่าไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขาดความมั่นใจในตัวเอง หรือขาดภาวะผู้นำไม่กล้าตัดสินใจนั่นเองนะคะในเรื่องต่างๆ ในการที่เรา ดิวกันนะคะของสำหรับคนที่มีอายุต่างกันเนาะโดยเฉพาะผู้ชายอายุน้อยกว่าผู้หญิงนะ ข้อที่ 3เป็นที่ปรึกษาให้ผู้หญิงไม่ได้นะคะเป็นที่ปรึกษาให้ผู้หญิงไม่ได้ เพราะอะไรเพราะขาดประสบการณ์นะคะขาดประสบการณ์ในการใช้ชีวิต ขาดประสบการณ์ในด้านของ อาจจะ เขาอาจจะแบบ ยังไม่ได้เติบโตไงยังไม่ได้เติบโตยังไม่ได้ผ่านไปอยู่ในจุดที่เท่าเทียมกับผู้หญิงคือผู้หญิงถ้าสมมติกรณีที่ผู้หญิงแก่กว่านะคะผู้ชายอายุน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะยัง มีประสบการณ์ไม่ถึงคุณนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้คำแนะนำคุณอะคุณเหมือนกับผู้หญิงถ้าเกิดคบผู้ชายอายุน้อยกว่าผู้หญิงจะต้องเป็นคล้ายๆเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ไปโดยปริยายหรือโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ข้อที่4ทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์ที่ยังเด็กและยังรักอิสระนะคะถ้าคุณไปเจอแบบอันนี้เป็นแบบยกตัวอย่างแบบขั้นสุดเลยนะแบบพวกเด็กติดเกมนะผู้ชายติดเกมหรือว่าอาจจะแบบคือเขาไม่ได้เด็กมากอาจจะ20กว่าอัพแหละแต่ก็ติดเกมติดโซเชียลติดมือถืออะไรพวกนี้นะ ไม่ได้มองถึงอนาคตร่วมกับเรา ผู้หญิงส่วนมากผู้หญิงโดยลักษณะแล้วความเป็นเพศหญิงเนี่ยจะโตกว่า โตทางด้านฮอร์โมนร่างกายนะคะก็จะโตกว่า แล้วก็วิวัฒนาการความคิดของเขาส่วนใหญ่แล้วนะ ก็โตกว่านะคะ โดยส่วนใหญ่ที่เห็นมานะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองจะเห็นว่าผู้หญิงชอบคิดอะไรไปล่วงหน้ามองการไกลอะไรอย่างนี้นะคะแต่ผู้ชายไม่ค่อยถ้าวัยยังไม่ถึงยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ อยู่ในวัยที่แบบ30 35บางที40 35ยังทำตัวเหมือน25ก็มี นะคะอันนี้ก็โค้ชก็เห็นเยอะหลายคนเขาเรียกว่า เด็กในร่างผู้ใหญ่ ไม่มองถึงอนาคตไม่ซีเรียสจริงจัง ไม่มองถึงอนาคตที่ซีเรียสหรือจริงจังนะคะยังติดเที่ยวเล่นสนุกสนาน ชอบที่จะอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะติดเพื่อนมากกว่าติดแฟนอาจจะเป็นไปได้ ข้อที่5นะคะ ผู้ชายอายุน้อยเป็นกันเยอะก็คือมีความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ได้ง่ายความอดทนต่ำ ความอดทนในการประคับประคองความสัมพันธ์หรืออารมณ์ของตนเองค่อนข้างยากนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากควบคุมอารมณ์ในการที่จะ อดทนรอคอยหนึ่ง <coughs> ให้ปัญหาต่างๆอดทนต่อปัญหาอดทนต่อการ ความคิดที่ขัดแย้งหรืออะไรก็แล้วแต่ นะเบื่อหน่ายง่ายขาดความอดทน ข้อที่6ข้อสุดท้ายโฟกัสที่ตัวเองมากเกินไป โฟกัสที่ความต้องการของตัวเองมากเกินไปมีความต้องการของตัวเองคิดถึงความต้องการของตัวเองเป็นหลักมากกว่าความต้องการของอีกฝ่ายหรือฝ่ายหญิงนะคะอันนี้คือสิ่งที่ อาจจะเป็นสาเหตุนะคะอันนี้ก็ไม่ได้ฟิกตายตัวหรอกบางคนอาจจะมีมากกว่านี้หรือบางคนอาจจะ ไม่ได้มีทุกข้อเหมือนในนี้ก็ได้นะคะไม่ได้บอกว่าฟังให้ดีนะไม่ได้ Topic นี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายอายุน้อยไม่ดีนะคะทุกคนมีข้อดีในตัวแต่มันจะมีนิสัยบางอย่างนะคะที่เป็นสาเหตุให้ผู้หญิงที่ เขาไม่ชอบผู้ชายอายุน้อยเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่เลือกผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเขาไม่ว่าจะน้อยกว่า3ปี4ปี5ปีหรืออาจจะมากไปจนถึง10ปีเลยก็ได้เพราะว่าเขารู้สึกว่า ความ ถ้าคบไปแล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่แล้วมักจะไปไม่รอด นะเปอร์เซ็นต์ตีมันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 70% ได้น้อยคนที่จะไปกันรอดเพราะว่าอะไรไหมเพราะมันมีความแตกต่างด้านความคิดมันมีความแตกต่างด้านประสบการณ์ชีวิตการใช้ชีวิตมันมีความแตกต่างทางด้านไลฟ์สไตล์ นะคะน้อยคนมากที่จะปรับเข้าหากันแต่ถ้าผู้ชายอายุมากกว่าแล้วผู้หญิงอายุน้อยกว่า ผู้ชายสามารถเป็นผู้นำผู้หญิงและสามารถบอกให้ผู้หญิงอ่ะเขาทำเพื่อ เดินตามหรือก้าวไปอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับเขาได้เพราะว่าผู้ชายลักษณะโดยพื้นฐานแล้วเขาจะเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะผู้ชายอายุมากก็จะเป็นผู้นำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายที่อายุมากจะดีกว่าผู้ชายอายุน้อยนะมันต้องแล้วแต่ดูที่นิสัยใจคอและบุคคลแต่ละบุคคลไปเคส by เคสนะคะ เพราะว่า เราก็เห็นเหมือนกันว่าผู้ชายอายุมากก็บางครั้งควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก่อเหตุก็เยอะนะคะแล้วก็ มีความอีโก้นะคะอีโก้ โฟกัสแต่ตัวเองมีความเห็นแก่ตัวนะคะในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นอาจจะ ไม่ได้แคร์ผู้หญิงอาจจะคิดถึงแต่ตัวเองคิดแต่ความสะดวกสบายของตัวเองความสุขของตัวเองมาก่อน คิดถึงหน้าตาทางสังคมมากกว่าความรู้สึกของคู่ของคุณอะไรพวกนี้หมายถึงว่าเอ๊ะ เขาคือคนที่รักตัวเองในลักษณะแบบนี้จะเป็นอันนี้แถมให้นิดหนึ่งอันนั้นจบแล้วนะคะ topic ของวันนี้ คือเหมือนกับว่า บางคนเนี่ยเขามีหน้าที่การงานนะ ผู้ชายพวกนี้เป็นผู้ชายที่ อยู่ในสังคมอย่างนี้ละกันนะอาจจะมีสปอตไลท์ส่องหน้าหรือไม่มีก็แล้วแต่แต่อยู่ในฐานะการงานที่มั่นคงแล้วเขาก็จะเลือกเฟ้นผู้หญิงที่จะต้องมีสถานะทางสังคมหรือหน้าตา ในเลเวลเดียวกันหรือระดับเดียวกันซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดแล้วก็ไม่ใช่ ข้อที่ผิดเพราะผู้หญิงหลายคนก็คิดแบบนี้เหมือนกันคิดแบบนี้ว่าถ้าเกิดฉันก็ต้องเลือกนะฉันก็ต้องเลือกผู้ชายที่ฐานะที่หน้าตาทางสังคมเช่นกันแต่กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายบางคนที่เขามาชอบคุณแล้วเขาบอกว่าคุณเนี่ย คือที่ไม่เลือกคุณเพราะว่าคุณน่ะไม่เหมาะสมกับเขาหรือคุณไปรู้มาว่าเขาไปเลือกคนที่แบบว่า มีหน้าตาทางสังคมที่ดีกว่าคุณอะไรเงี้ยให้คุณรู้ไว้เลยว่าผู้ชายคนนี้แคร์สังคมมากกว่าความรู้สึกของคุณเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเสียดายนะคะก็ให้ convert เลยได้ทันทีนะคะคุณไม่ได้ผิดอะไร เพราะผู้ชายพวกนี้จะเป็นพวกที่ เขาคิดถึงตัวเองเป็นหลักนะคะโฟกัสที่ตัวเอง นะพวกนี้จะไม่กล้าตัดสินใจ ที่จะออกหรือทำอะไรนอกกรอบ ที่สังคมเขาวางไว้ นะแต่ มันก็แล้วแต่คนจะเลือกนะ บางคนก็ ถ้าเอาความมั่นคงเอาแบบทางสังคมก็ต้องอยู่กันไปนะคะอยู่กันไปแล้วก็